Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับจิกนะคะกับ Channel iDad Station ค่ะ ก็มาติดตามกันต่อนะคะ กับการที่จิกเนี่ยไปเป็นเกษตรกรฝึกหัดนะคะ มาเรียนรู้จริงทำจริงนะคะ ก็อาจจะมีเจ็บจริงบ้างนะคะ ยังไงก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ เรามาลุยกันต่อนะคะ เรื่องการที่เราเนี่ย wanna be โคกหนองนานะคะ อยากจะทำโคกหนองนากับเขาบ้างนะคะ จากที่ part ที่แล้วนะคะ part ที่หนึ่งอ่ะเรามีการเก็บรวบรวมข้อมูลกันไปแล้วนะคะสำหรับ part นี้ part ที่สองนะคะ เราจะมาเริ่มออกแบบพื้นที่กันค่ะสำหรับการออกแบบพื้นที่นะคะ จริงๆก่อนที่จะออกแบบเนี่ยเราก็ต้องมีการสเกจเนาะภาพเนี่ยเออ sketch sketch พื้นที่ของเรานะคะ ลงในกระดาษหรือว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการไปวัดขนาดพื้นที่ของเราก่อนนะคะ การวัดพื้นที่เนี่ยมันก็ทำได้หลายๆแบบนะคะ อย่างเช่นอย่างแรกเนี่ยก็คือดูจากโฉนดเลย อันนี้ก็น่าจะง่ายที่สุดนะคะ หรือว่าอย่างที่สองเนี่ยก็คือเป็นการดูจากใน Google Map นะคะ จิ๊กก็ใช้วิธีนี้เป็นหลักนะคะ ก็เดี๋ยวจิ๊กจะมีวิธีการสอนนะคะ ว่าวัดระยะยังไงใน Google Map นะคะ
การวัดระยะทางว่าระยะห่างเนี่ยใน Google Maps จริงๆทำได้ไม่ยากเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยคือเปิดหน้าจอของ Google Maps มาก่อน ที่คิดว่าถ้าจะง่ายๆอะค่ะ คือควรจะเปิดเป็นหน้าของที่เป็น Satellite นะคะ หรือว่า Google Earth แบบนี้ค่ะ ให้มันเห็นลักษณะโครงสร้างของที่เรานิดนึงนะคะ ทีนี้วิธีการวัดนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือเราดูก่อนว่าเราจะวัดจากจุดไหนจุดไหนนะคะ สมมติว่าเราจะวัดจากจุดตรงนี้ไปจนถึงจุดตรงนี้นะคะ เราก็ไปที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย แล้วก็คลิกขวานะคะ มาที่คำสั่งชื่อว่า measure distance ค่ะ หรือว่าวัดระยะทางนะคะ กดไปค่ะ ปุ๊บเนี่ย มันก็จะปักหมุดจุดแรกให้เราแล้วนะคะ ทีนี้เราไปที่จุดปลายทางที่เราต้องการจะวัดก็คลิกคลิกซ้ายนะคะ ไปได้เลย เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้ว่าระยะทางตรงจากจุดเริ่มต้นมาถึงตรงนี้เนี่ย มันเป็นระยะทางเท่าไหร่นะคะ แบบนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกสี่ เมตรแบบนี้นะคะ ทีนี้บางทีเนี่ยเรากดคลิกไปเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่แม่นเป๊ะนะคะ เราก็สามารถเลื่อนได้ กดเลื่อนให้มันตรงมากขึ้นได้นะคะ
แล้วก็วิธีที่สามนะคะในการวัดระยะเนี่ยก็คือวัดจากพื้นที่จริงเลยนะคะ อาจจะใช้เป็นสายวัดก็ได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้จริงเห็นมันมีอุปกรณ์ในการแบบเหมือนเป็นกล้องส่องแล้วก็วัดระยะเอาเป็นแบบดิจิตอลนะคะ จิกว่านั้นก็สะดวกดีแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครมีอุปกรณ์แบบไหนนะคะ จิกก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันกับการวัดที่จริงเนี่ยในบางจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ confirm จริงๆแหละว่าระยะตรงนั้นเป็นเท่าไหร่ก็ใช้ร่วมๆกันนะคะ หลังจากที่เราได้ตัวระยะนะคะของพื้นที่ของเรามาแล้วอะค่ะ ต่อมาทีนี้เราจะมาสเก็ต ลงมาในกระดาษหรือว่าในคอมพิวเตอร์แหละ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าสะดวกทำในไหนนะคะ ตอนแรกจิ๊กทำทั้งสองทางนะคะ ทำทั้งในกระดาษด้วยแล้วก็ในคอมพิวเตอร์ด้วย ถ้าแบบในกระดาษอะค่ะ ก็คือจิ๊กก็ใช้ทำลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ อ่ะ ทีนี้ก็คือจากกระดาษ เอ สี่ อะค่ะ คือจิ๊กก็มาพับนะคะ พับเนี่ย พับเพื่อให้เกิดช่องนะคะ เป็นตารางเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้สเกลอะได้แม่นมากขึ้นนะคะอ่ะ เราก็พับพับพับไป จริงๆถ้าหากว่าไม่ได้ใช้แบบพับอะค่ะ จริงๆใช้เป็นการตีตารางก็ได้นะคะ แต่จริงๆพับก็คือง่ายกว่า หรือว่าใครที่มีกระดาษที่มันมีตารางอยู่แล้วอะค่ะ ก็ดีเลย สมมติ สมมติเป็นกระดาษอันนี้ จริงๆ กระดาษแบบ เนี้ยค่ะ ที่มันเป็นตารางอย่างเงี้ยก็ได้ แต่อันนี้มันตารางมันเล็กไปนะคะ ถ้าหากว่าใครมีกระดาษที่เป็นสำหรับการสเก็ตโดยเฉพาะที่มันมีตารางอยู่แล้วเนี่ย คือดีเลยนะคะ ใช้ได้เลย สำหรับคนที่ไม่มีกระดาษแบบนั้นก็มาพับกันนะคะ พับจนให้มันมีเป็นช่องเกิดช่องเล็กๆขึ้นมา ก็ เราใช้หลักการเดียวกับแผนที่อะค่ะ นี่เราก็ต้องมาดูว่าในหนึ่งช่องเล็กๆของเราเนี่ย เทียบกับพื้นที่จริงเนี่ย มันคือสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ ทีนี้จิ๊กมาดูก่อนนะคะ คือแบบของพื้นที่จิ๊กเนี่ย จิ๊กดูละระยะที่มันด้านที่มันยาวที่สุดอะค่ะ มัน มันคือหนึ่งร้อยสิบเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะจิ๊กก็ดูแล้วว่าช่องเนี่ยของจิ๊กมันได้ประมาณสักด้านเนี้ยค่ะ มันได้ประมาณสิบกว่าช่องนะคะ จิ๊กก็คิดว่า เอ่อ หนึ่งช่องเล็กเนี่ยเท่ากับสิบเมตรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะจิ๊กก็จะใช้ เอ่อ ระยะยาวที่สุดของจิ๊กก็คือหนึ่งร้อยสิบเมตร เพราะฉะนั้นจิ๊กก็ใช้ทั้งหมดสิบเอ็ดช่องแบบนี้ค่ะ ก็วัดไป เดี๋ยวจิ๊กขึ้นรูปให้ดูนะคะ ที่จิ๊กเคย เคยสเกจไว้เป็นแบบสเกจในกระดาษนะคะ ทีนี้ แบบที่จิ๊กบอกไปตอนแรกสเกจในกระดาษ หลังจากนั้นน่ะก็มีการเปลี่ยนแหละ ไป ไปใช้ในคอมแทน เหตุผลก็เพราะว่าพอเราทำจริงๆอะค่ะ เราอะจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาจากการที่เราสเกจรอบแรกนะคะ คือถ้าหากว่าเห็นตอนที่จิ๊กทำจริงๆอะ คือมันแก้บ่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราอะถ้าทำในกระดาษเราก็ต้องคอยลบแล้วก็วาดใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้จิ๊กเลยมองว่าทำในคอมง่ายกว่านะคะ จะจะลบเราก็ลบไปเลยนะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปใหม่ได้เลยตลอดเวลาเนาะทีนี้ทำในคอมเนี่ยจะใช้โปรแกรมไหนนะคะ จริงๆแล้วแต่ แล้วแต่ใครสะดวกเลยนะคะ จิ๊กเคยเห็นแบบว่าคนใช้โปรแกรมแบบว่าสามมิติทำอะไรเงี้ย จิ๊กว่ามันก็ดีนะ มันจะได้เห็นแบบด้าน ด้านสูงเตี้ยด้วยอะค่ะ จิ๊กว่ามันดีมาก แต่ว่าจิ๊กทำไม่เป็นนะคะ ก็เลยมาทำในโปรแกรมพื้นฐานมากๆเลย ก็คือใน Excel เพราะว่าจิ๊กมองว่าใน Excel อะมันสามารถสร้างตารางได้ไง จริงๆมันแค่เทียบกับในกระดาษเฉยๆนะคะ ก็พอมันเป็นตารางปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้สเกจรูปอะได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็หลังจากที่เราสร้างใน Excel ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยค่ะ จิ๊กก็ ดูจากระยะแล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปใน Excel เลยค่ะ ง่ายๆแบบตามภาพนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยลองสเกจนะคะ พื้นที่ของเราลงในในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งแรกที่จิกเริ่มทำเลยนะคะ คือต้องใส่ข้อมูลนะคะ จาก part ที่หนึ่งนะคะ ที่ในการเก็บข้อมูลอ่ะ มันมีข้อมูลหนึ่งคือเราต้องการทำอะไร แล้วเราต้องการอะไรบ้างนะคะ จิกก็จะใส่ข้อมูลไว้ในข้างๆเสมอนะคะ จะได้ย้ำเตือนตัวเองด้วยนะคะ ใส่ข้อมูลตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย จิกจะถือว่าข้อมูลเปล่าๆเนี่ยแหละค่ะ ก็คือ draft ศูนย์นะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่ม draft หนึ่งกันค่ะ โดยที่ draft หนึ่งเนี่ยเป็นการที่เราเนี่ยคิดเองนะคะว่าเราอ่ะจะอยากได้อะไรเนี่ยมาไว้ที่ตรงไหนในแผนที่ของเรานะคะ จิกก็อยากให้เริ่มจากการที่เราอ่ะคิดเองก่อนนะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะได้รู้ด้วยแหละว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมี condition อะไรบ้างในการที่สิ่งสิ่งนี้ควรจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ แน่นอนมันก็จะไปโยงกับ part หนึ่งที่เราทำไปคือข้อมูลต่างๆเนาะ เรื่องแดดลมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องเอามาเกี่ยวด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือพอเราอะได้คิดเองปุ๊บเนี่ย เราอะจะเริ่มแบบจิกเองอะค่ะ พอจิกทำเองใช่ไหม จิกก็จะเดินไปดูที่จริง เราก็นั่งคิดไปว่า เออ พอเป็นที่จริงแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันควรจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเราอะคือคนที่รู้ดีที่สุดนะคะ เราจะเริ่มรู้แล้วว่า condition ในการสมมติว่าสระน้ำถ้าอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยจริงๆอะตามหลักการอาจจะดีมากเลย แต่ว่าในการที่เดินทำงานจริงๆอะมันเหมาะหรือไม่เหมาะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะเราอะต้องรู้ตัวเองก่อน คิดเองก่อนนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยมีการลองออกแบบด้วยตัวเองไปแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาสู่ draft ที่สองนะคะ คือจิกเนี่ยก็เริ่มที่จะไปปรึกษาผู้รู้มากขึ้นนะคะ แบบจิกเองเนี่ยหลังจากที่ไปอบรมที่ทำธุรกิจขึ้นมาเนี่ยค่ะ จิกก็รู้จักกับทางพี่ออมนะคะ ก็เลยขอให้พี่ออมเนี่ยช่วยดูให้หน่อยนะคะว่าเออมันต้องมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างในการดูนะคะ ว่าอะไรควรอยู่ตรงไหน ทีนี้หลังจากที่จิกคุยกับพี่ออมเนี่ย คือจิกก็บอกไปว่า objective จิกประมาณนี้นี้ สิ่งที่จิกต้องการทำมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยพี่ออมก็บอกว่าเออถ้าจิกอยากจะปลูกผักเนี่ย ก็คือต้องไปเรียนรู้ให้มากกว่านี้ก่อนนะคะ ว่าการปลูกผักเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้าง อย่างเช่นต้องมีโรงเพาะนะ มีสถานที่ในการทำอะไรบ้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็จิกเองต้องการทำผักปลูกผักอะไร ปลูกกี่แปลงอืมรายละเอียดมันต้องเยอะกว่านี้หน่อยนะคะ แต่ทีนี้พี่ออมเนี่ยก็คือมีแนะนำเรื่องเรื่องน้ำมาก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าหากว่าจะขุดหนองเนี่ยก็คือควรที่จะแบ่งออกมาเป็นสองหนองนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยคลองไส้ไก่แบบนี้ เพราะว่าการที่เราแบ่งเป็นสองหนองนะคะ แล้วก็เชื่อมเชื่อมเชื่อมด้วยคลองไส้ไก่อะค่ะ มันก็จะเป็นการกระจายความชุ่มชื่นของน้ำเนี่ยเข้าไปให้ในทุกในพื้นที่เนี่ยเป็นวงกว้างมากขึ้นนะคะ หลังจากคุยกับพี่ออมค่ะ จิ๊กก็พยายามที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมแหละ พยายามคิดให้มันละเอียดมากขึ้นเกี่ยวกับการปลูกผักนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ อีกท่านนะคะที่เราเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ ก็คือคุณพ่อของเราเองนะคะ จิ๊กก็พูดเล่าให้พ่อฟังคร่าวๆนะคะ ว่าเฮ้ยเนี่ยเราขุดเป็นสองหนองดีไหมแบบนี้นี้นี้ตามที่พี่ออมแนะนำนะคะ สิ่งที่พ่อพูดมาว่า ไม่ <laughs> ข้อก็คือ ฟันธงมาเลยค่ะว่าเอาหนองเดียวนะคะ ยังไงก็คือถ้าจะขุดสระเนี่ยเอาแค่สระเดียวพอนะคะ เราเอาใหญ่ๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้น การที่คุณพ่อเนี่ยได้ดำริมาขนาดนี้นะคะ เราก็ต้อง เชื่อท่านแหละค่ะ ทีนี้จิ๊กก็มีการ อ่า เอาสิ่งที่คุณพ่อเนี่ยบอกเนี่ยค่ะ ไปถามพี่ออมอีกครั้งอีกครั้งนึง พี่ออมก็บอกว่า อ่า ไม่เป็นไร คือจริงๆอ่ะมันจะสองหนองหรือหนองเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไงก็ดูขนาดอะไรเงี้ยค่ะ ให้เหมาะสมละกันประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็เลยกลายเป็นจบนะคะ ที่การที่ขุดสระนะคะ ที่แค่สระเดียวนะคะ แล้วก็ใหญ่หน่อยประมาณนี้นะคะ แล้วก็พ่อเนี่ยก็คือรีบนะคะ เพราะว่า <laughs> พ่อบอกว่ามันจะใกล้หน้าฝนแล้ว เดี๋ยวแบบฝนตกเยอะเนี่ยมันจะขุดไม่ได้นะคะ แล้วก็คิวของแมคโครเนี่ย คือ คือที่บ้านจิ๊กเนี่ย คือด้วยความที่เป็นอำเภอเล็กๆอะค่ะ เอ่อ คิวแมคโครเขาก็จะไม่ค่อยว่างนะคะ พ่อเขาก็บอกว่า เอ้ยแบบถ้าได้คิวมาก็รีบขุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อก็คือให้แมคโครเนี่ยมาขุดเลยในสัปดาห์ถัดจากนั้นเลยนะคะ ทีนี้การออกแบบพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะ ตอนเนี้ยมันก็เลยจบอยู่แค่การที่มี หนองหนึ่งหนองนะคะ หรือว่าสระหนึ่งสระเนี่ยค่ะอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะไปที่การขุดกันเลยค่ะ ยังไงเจอกันที่ part หน้านะคะ part ที่สามที่เราจะเริ่มขุดกันแล้วนะคะ ที่จิ๊กบอกได้เลยว่ามันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมากมายมากๆนะคะ ยังไงฝากติดตามกัน แล้วก็อย่าลืมดูจิ๊กนะคะ ดูเป็นบทเรียนนะคะ ก่อนที่จะพลาดแบบจิ๊กนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้จิ๊กนะคะ มี Facebook Page นะคะ ชื่อว่า iDad Station ค่ะ ฝากทุกคนเข้าไปติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าใน Facebook แล้วก็ใน YouTube เนี่ย คอนเทนต์ก็คือจะมีความทั้งเหมือนแล้วก็แตกต่างกันบ้างนะคะ แบบใน YouTube เนี่ย โอเค มันจะเป็นข้อมูลแบบแน่นๆ จัดเต็มนิดนึงนะคะ แต่ว่าใน Facebook เนี่ย เราจะมีการอัปเดตแบบ real time หน่อย ก็ฝากติดตามกันทั้งสองช่องทางนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ หรือจะคุยกันใน inbox ของ Facebook ก็ได้ค่ะ ยังไงฝากติดตามกันต่อนะคะ part ที่สามที่เราจะไปขุดจริงกันแล้ว ที่บอกได้เลยว่ามันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นมากมาย ยังไงฝากติดตามกันต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ